ถ่ายเซ็กซี่เรื่องล่าสุดบ้างเป็นไงบ้าง้
โอ
ครับเป็นไงบ้างครับ feedback ของแฟนคลับ
เป็นไงบ้างฮะพี่ๆเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ <laughs> ก็ดีครับมีผลต่อมี feedback ที่ดีครับผม ตอนนี้คือหนังสือก็ออกมาแล้วนะครับคือหนังสือก็ออกมาแล้วก็คือทุกภาพที่ผมลงเนี่ยคือมาจากหนังสือครับแต่มันก็มีบางภาพที่เราไม่สามารถเอามาลงโซเชียลได้ครับครับ
เซ็กซี่กว่าเล่มที่ผ่านมาไหมครับ
ความรู้สึกผมว่าเซ็กซี่กว่าแต่ผมเชื่อใจช่างภาพครับพี่ใหญ่อมาตย์ครับผมเล่มนี้คุณพ่อคุณแม่เราก็ตกใจดีครับก็แต่เขาเชื่อว่ามันเป็นงานนะครับก็คือเหมือนเราได้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งในการฝึกที่ตัวเองจะอยู่ในวงการบันเทิงเลยครับ ครับโอ้ยก็ดีใจมากครับดีใจที่มีแฟนคลับเยอะขึ้น มีคนรู้จักเยอะขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเก้งกวางหรือว่า ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
feedback
มากขึ้นครับก็ มีคนจีนมีคนอินโดนีเซียมีคนมาเลเซียสิงคโปร์อะไรเงี้ยเข้ามาก็มีครับผมครับ
เป็นไงบ้างพอเล่มแรกออกมาเล่มสองออกมาอีก
ครับ
จะมีเล่มสามตามไหม
<laughs> ไม่มีแล้วครับตอนนี้หยุดก่อนดีกว่าเพราะว่าเหมือน ถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำเราก็จะทำอย่างเต็มที่แต่ถ้าเกิดตอนนี้ไม่มีโอกาสเราก็เหมือนเราก็ยังรักษา รูปร่างของเราไว้ครับ